เตียงไม้ถือไม่รบกวงกันรังอันนะเป็นใบทบโมูเป็นดอกไปนี่การสบายดีเด้อพี่น้องตอนเช้าสบายดีตอนเช้าวันใหม่เบิ่งหัวมันกำบังย้อมไปได้งวนอะ่ะมันถ่ายยังไปได้ไหมมันเลีกกระกลับขึ้นมากคือเก่าวได้นี่ว่าปล่อยมันแต่เสารโผล่เถอะมันไปไปนี่เบิ่งพี่น้องหัวนะไปได้ไหมอุ้ย บายได้พากันยืนอยู่มีแต่จะขึ้นเมื่ออะไรอย่างเดียวได้นน่น่ะบด้ไปหากินได้นี่ mm hmm. ไปไหนแม่เฮย้ยห้องหาภัยปล่อยงูออกพีนก่น้องนโมสาวเ <c oughs> ฮย้ย ตะเวนแดงไม่ยนะังเนาะปล่อยลงมาโลดไม่อยากลงนะไทก้านะปล่อยเนอะลงมาโลดลูกไทก้าอยากลงมาพี่น้องตะเวนท่ากระเขนเห็นบ่อากาศเมื่อน,นี้อากาศดีเลยพี่เนาะเฮย้ฮยเฮย้ฮยปล่อยงัวแล้วก็เสดหาเกือบเป็ดเกือกไก่เฮ้ยเฮ้ย ไปกินเดใบตเป็ดกระแหงเลยดิพอมไม้เราสิจูดเพราะมันเป็นกิ่งน่อยเฮ้ยเป็นใบม,มันมน่ะทำไปเห็ดพื้นบ่ได้เนาะเอาไปลงตตาบ่ได้ด้ยเนี่ยนะมีแต่สิจูดเป็นฝุ่นอยู่ห,หายนี่เุ้ยน้องลงมาแล้วบ่มะม่วงก็หอดบ่เป็นดอกปีนี้นะเนาะ เน่โบเห็นหัดอมมักหมู่เหรเอ้ยฮัลโหลพี่น้องเน่โบเห็นหัดอมมักม่วงโอ้มักกะทินกะแก่บ่เลยนั่นมักกะทินแก่บ่เลยพี่น้องอาแก่พอดีกินเลยมักกะทินฮัลโหลแก่พอดีกินเอาไม้มากก้อเอามักกะทินแก่นี่นะง่ายเขินมือเลยไม่ยัง มันเป็นโพนปวกนะฮนนะออน่ะตูบหอกแปนเอติดก็ว่าสิให้ง่ายขึ้นนะมันเป็นอนานาเตียงนะแต่ปูเด็กๆล,ลงมาเลย ง่ายเขื่นมึงด้วยเอาลงเลยไม่ไ้ก็สิ่เดอมก็เป็นใหม่ง่ายเขื่นปะง่ายให้มันออกตัวนี้แล้วมันหก เดี๋ยวมาจับดูแม่สิงายเตียงเขินนี่เจ้านั่งได้ไจับอะจับกล้องทำไมไยจับปลาไว้เออสวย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 ไปน้ำดูไปแกโลงอ่ะลงไอ้ลอกมันมัเหียมปแกนูี่าพูดแหเออ Pim, pai e ไก่ตัวนี้มันแผลหมูเลจักมือยุแกงกินแผ่หมูบ้มึงนะโอ้ยหมูตัวเดียวหมูค่อยโต Mukha ito. Ako na pin. นนี่จะดูจุดๆนะมันโม่สวไป่ยัี้มันม่วนนะแต่วมันใหญ่ยาวอยู่ก็มันม่แบบแบบนี้ละมั้งคั้ chúc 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 nó, chúc ไปไหนแม่จะกินเลยไ,ไก่นนกตาบอดไปจับโบเห็นหอนาอาหารชกจะกินเลยแมถ้ากันหมุนออกได้เซยได้นี่นะ มันกินแต่หัวอาหารมันมากินหัวอาหารไก่พวกนี้มันเคยกินหัวอาหารแต่น้อยตาตูบตาโปเบดขุดโตไก่เพิ่อนนะไก่เอามาแต่บ้านไก่เลี้ยงอยู่บ้านหาซิบเลือดเศร้าวกว่าโตมองนีตาตูบตาโปเบดเลยไก่เพิ่นมันแบบว่ามันคงันไก่เลีเ้ยงอยู่บ้านพื้นที่แคบๆข,ขนาดมองนี เป็นหัวหลอนหัวแหลนเนี่ยเจ้าวันเนวาไก่ตีบ่จัก <laughs> มันก็เป็นหัวหลอนหัวแหลนบเบอร์เทนะ่าเน่าไก่ตีบ่ะพี่นอ้องเรื <c oughs> ่องกูหดเขียดตาไว้เบิดคืนบรรยากาศพี่น้องยามมาเ้า <c oughs> ไปละมาไว้ครับมาเลยอาพรอมจะสิไปละมาไว้ฮะ มานี่ป่ะ,ปะพี่น้องสติ้วขอตัวขึ้นไปเห็ดกับข่าวกันเด้อทุกคนนะคะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนออกมาปล่อยงวัวเกือรเป็ดกระไก่พี่น้องยังบ่ดเสาเนาะแล้วก็สิขึ้นมา่พัดข่าวให้เด็กๆเ,กเกนาะทุกคนจ้าแล้วก็ไปส่งนอนไว้่ยุงเฮียนมันจะสายเนาะทุกคนจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ share, กดติดตามเด้อพี่น้องนะคะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะบ๊ายบายจ้า